นี่เธอใช้ทักษะพิเศษของพลังมิติเวลาเหรอ ใช่แล้ว แค่ฉันสัมผัสคู่ต่อสู้ได้ ฉันก็สามารถย้ายเขาไปยังจุดที่ฉันกำหนดได้ ไกลแค่ไหนก็ทำได้เหรอ ตอนนี้ระยะสูงสุดคือภายใน 1,000 เมตร อาจารย์เก่งจัง ในเมื่อปัญหาในหลิงซูแก้ไขแล้ว เรากลับทางเดิมกันเถอะ ใกล้ทางเข้าหลิงซู ไม่จริงนะ ทำไมถึงสวยขนาดนี้ เจอ ช้างพลังยักษ์อีกแล้ว มาใกล้แล้วคงต้องสู้แล้วละ ช้างของหลินฉิว ตัวอักษรบนจมูกมันคืออะไรเหรอ หลินฉิวเหรอ อย่าบอกนะว่า เฮ้ พวกนายมาทำอะไรที่นี่ ยังไม่โดนโจมตีใช่ไหม การโจมตีไม่มีหรอก แต่โดนเพื่อนตัวน้อยของนายทำเอาตกใจไม่น้อยเลย จมูกใหญ่ยังอยู่ด้วยละ พอเถอะ อาจารย์ใหญ่บอกให้พวกเรากลับไป บอกว่าปัญหาทั้งหมดในหลิงซูได้แก้ไขแล้ว ทุกคนเตรียมรวมตัวกันกลับโรงเรียน โอเค ทางเข้าหลิงซู เหนื่อยแย่เลย ในที่สุดพวกเธอก็กลับมาแล้ว แค่ไม่กี่วัน เจินเจินก็พัฒนาจากระดับเงินไปถึงระดับทองคำขาวแล้วเหรอ เสี่ยวชิว เล่าให้ฉันฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นในหลิงซู ทำไมเจินเจินถึงพัฒนาได้เร็วขนาดนี้ เรื่องมันเป็นแบบนี้ เล่าถึงเหตุการณ์ทั้งหมด ไม่น่าเชื่อว่าอันตรายขนาดนี้ ทั้งที่พวกเราเคยทำความสะอาดหลินซูไปแล้ว ไม่นึกเลยว่า โชคดีที่พวกเธอจัดการมันได้สำเร็จ เป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันเลย ใช่แล้วเสี่ยวชิว เจินเจินมีพลังถึงระดับแพลตินัมแล้ว แถมยังเก่งขนาดนี้ เธอคิดว่าในการแข่งขันระดับโลกที่จะถึงนี้ ไม่ได้ อาจารย์ เรื่องนี้ผมขอเป็นคนบอกเจินเจินเองนะ ผมจะพยายามคว้าอันดับหนึ่งในการแข่งขันระดับโลกกลับมาให้ได้ แต่ผมไม่อยากให้เจินเจินเข้าร่วมการแข่งขันที่อันตรายแบบนี้ อาจารย์จะอยู่ข้างเธอ แต่อย่าลืมว่าการเข้าร่วมการแข่งขันระดับโลกก็ต้องเป็นความสมัครใจของผู้เข้าแข่งขัน ถ้าเธอค่อยว่ากันอีกทีเถอะ ฉันจะไม่ยอมให้เธอเป็นอะไรไปเด็ดขาด มีอะไรเหรอลุงลู่ ประเทศ M ประเทศ C ประเทศ J แต่ละประเทศส่งทีมมาแลกเปลี่ยนทางวิชาการที่สถาบันวิญญาณอาวุธของพวกเรา แต่ผ่านไป3 วัน นักเรียนหลายคนของโรงเรียนของพวกเราก็ได้รับบาดเจ็บ อะไรนะ พวกเราจะกลับเดี๋ยวนี้ หยุดได้แล้ว สนามของมหาวิทยาลัยตู่หลิน ทองคำระดับสูง พลังธาตุไฟ ลุก ประเทศเอ็ม พวกคุณเมืองตู่หลินอ่อนแอจริงๆ 3 วันแล้วยังไม่ชนะสักครั้ง น่าขายหน้ามาก จางซานรีบไปช่วยรักษาเขา No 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 ผู้มีพลังระดับเจินวูแนวหน้าในกองทัพฟีดผู้นำทีมประเทศเอ็ม เด็กๆสู้กันมีตายบาดเจ็บเป็นเรื่องปกติผู้ใหญ่แบบพวกเราควรจะไม่เข้าไปยุ่ง แค่การแลกเปลี่ยนเชิงวิชาการทำไมถึงต้องลงมือถึงตายล่ะ พี่นั่นน่ะคือผู้ปลุกพลังจิ้งจอกเก้าหางจากประเทศแซดไม่เลวเลยใช่ไหม รอฉันจัดการกับพวกนักเรียนขยะนี่ก่อนแล้วค่อยไปเจอเธอสักหน่อย <laughs> ก่อนหน้านั้นเราจะจัดการไอ้คนขี้แพ้ที่อยู่ตรงหน้าเรานี่ยังไงดี ได้ยินมาว่ามหาวิทยาลัยตูลินเป็นมหาวิทยาลัยแชมป์ของประเทศนี่นะแต่แค่นี้เองเหรอขำตายเลย พวกแกนี่มันไร้ยางอายจริงๆรอจังหวะที่กำลังหลักของเราไม่อยู่แล้วมารังแกคนที่ระดับต่ำกว่าสนุกนักหรือไง ไอ้หนุ่มฉันจะให้โอกาสแกได้ยอมแพ้ไม่งั้นชีวิตแกอาจจะไม่รอดแล้วนะ ขอยอมตายดีกว่า งั้นฉันจะสนองให้ ทักษะวิญญาณวงแหวนเพลิง ใครกล้าสร้างปัญหาในมหาวิทยาลัยฉัน อาจารย์ใหญ่ในที่สุดท่านก็กลับมา เข้าใจแล้ว ซิงเกอร์สั่งสอนบทเรียนให้อีกฝ่ายหน่อยสิ ค่ะ สั่งสอนฝีมือ เยอะ <coughs> พวกแกกล้าได้ยังไงถึงได้ลงมือหนักขนาดนี้ หา อะไรกันอยากจะลงไม้ลงมือเรื่องไงรังแกเด็กมันได้อะไร พวกเราเป็นแขกนะ เฮ้อคนประเทศเอ็มนี่ไม่มีความละอายกันแล้วหรือยังไง พวกแกทำร้ายคนของเราตั้งหลายคนพอคนของแกเจ็บกลับทนไม่ไหวเอง ฮึลุกเป็นแค่คนที่อ่อนที่สุดในทีมของเราเท่านั้นพวกแกแพ้ติดกันมา3 วันแล้ว ช่างเถอะฟิสให้ฉันจัดการเองดีกว่า ท่านอาจารย์โอหยางก่อนหน้านี้ก็แค่การ warm up ก่อนการแข่งขันของเด็กๆเองก็เท่านั้นตอนนี้ตัวหลักของพวกคุณกลับมาแล้วเราคิดว่าคงถึงเวลาแลกเปลี่ยนความรู้กันอย่างจริงจังแล้ว แอนเจลหัวหน้าทีมประเทศเอ็ม warm up เหรอ warm up กันต้อง3 วันตอนนี้ฉันเองก็อยากจะ warm up เหมือนกันอยากลองดูกันไหม ท่านอาจารย์สุดยอดมาก ผู้ใช้พลังมิติรับมือยากมากโดยเฉพาะโอหยางเจ๋อคนนี้ที่เคยสังหารสุดยอดไปแล้ว ท่านอาจารย์โอหยางพูดเล่นเก่งนะพวกเรามาที่นี่ก็แค่ต้องการดูเด็กๆเท่านั้นแหละ ฮึมาเพื่อดูเด็กๆหรือว่ามาเพื่อดูตัวเสี่ยวฉิวกันแน่ ได้ยินมาว่าคนที่ชื่อหลินฉิวเป็นผู้ใช้พลังมิติและยังได้รับตำแหน่ง MVP ในการประลองครั้งใหญ่หากข่าวนี้เป็นจริง เด็กปีหนึ่งคนนี้มีฝีมือถึงขนาดนี้อนาคตอาจกลายเป็นภัยใหญ่ในการแข่งขันระดับโลกครั้งนี้ถือเป็นโอกาสดีที่จะได้ทดสอบฝีมือในการแข่งขันกับเด็กๆว่าไงวางแผนจะแลกเปลี่ยนความรู้กันยังไง ง่ายมาก ประเทศของพวกเราทั้งสามจะผลัดกันสู้กับมหาลัยหลิงวูของพวกคุณ5 รอบ1 ต่อ 1ดีไหม ยุ่งยากเกินไป งั้นแบบนี้ดีกว่า พวกเราเลือก5 คนสู้กับพวกคุณ14 คน ให้พวกคุณเข้ามาทีละคนก็ได้ อะไรนะ นี่คุณ สมองไปหมดแล้วหรือยังไง ตอบรับเถอะ แบบนี้เราได้เปรียบอย่างชัดเจน กฎเป็นพวกคุณที่กำหนดมา เพิ่มเดิมพันสักหน่อยสิ ถ้าคุณชนะเราจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาวุธหลิงวูของพวกเรา แต่ถ้าพวกคุณแพ้เอาแร่ธาตุทิเซียนมาให้เราสักหลายสิบตันก็พอ นี่ ถ้าพวกคุณไม่ตอบรับการแลกเปลี่ยนความรู้ในครั้งนี้คงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินต่อไป